นีเวียเดอร์มาคอนโทรลมีไมโครไฮยาลูรอนและวิตามิน ลองเลย
กัน เจ๊เอ๋
โอ้ยทำไมมันตบเรารัวๆเลยโอ้โอ้ไม่เอาแล้วไปแล้วไปแล้วดีกว่า
เพื่อนของผมไอ้ฟ้า มันงองแงแล้วไม่ยอมไปหาหมอเพื่อนเพื่อนเพื่อนของผมไอ้ฟ้า มันงองแงแล้วไม่ยอมไปหาหมอ เพราะว่ามันกลัวเลือด ดังนั้นแล้ว วันนี้ผมเลยวางแผนเปลี่ยนโลกทั้งใบให้กลายเป็นเลือด <laughs> จนกว่ามันจะกลัวเลือดไปตลอดชีวิต และใครคิดว่าผมมาทำสำเร็จ ผมขอกำลังใจโดยการกดไลค์
จากออฟฟิศของเราเราจะต้องดูกล้องวงจรปิดให้ดีนะครับ แล้วเราก็มีไฟฟ้าใช้อย่างจำกัดด้วยในแต่ละคืน นั่นหมายความว่าถ้าเกิดไฟฟ้าหมดแล้ว เราก็จะไม่มี security อีกต่อไป ไม่มีระบบรักษาความปลอดภัย ไม่มีไฟใช้ ไม่มีประตูใช้ และถ้าเกิดมันมีบางอย่างไม่ถูกต้อง อย่างเช่นหมีเฟส และถ้าเกิดมันมีบางอย่างไม่ถูกต้อง อย่างเช่นหมีเฟดดี้หรือว่าเพื่อนของเขาไม่ได้อยู่ในที่ที่ควรจะอยู่ คุณต้องหาทางปกป้องตัวเองจากการใช้กล้องวงจรปิด คุณจะอยู่รอดได้ถึง ห้า คืนไหมโอ้ เปิดไฟได้นะฮะอันนี้คืออะไรครับ ปิดประตูนะฮะ ตุ๊กตา สามตัว มีพี่หมี พี่เป็ด เป็ดหรือไก่